ไปแล้วครับลงสนามแล้วครับ
พ่อน้องโมถ่ายไงเหรอคะ
นี่ไงครับถ่ายรีวิวอยู่ นี่ไง นี่ตัวจี๊ดเลย <laughs> ตัวจี๊ดเลยครับ
เดี๋ยว
ตัวจี๊ด ตัวจี๊ดมาแล้ว ไปแล้ว น้องโมวิ่งแล้ววิ่งตามเลยเร็ววิ่งตามเลย ตามเลยครับโอ้วิ่งเร็วมากเลยครับ ตอนนี้เลยเพื่อนๆเร่งอ้าวตายแล้วครับ มีตายหนึ่งแล้วครับ บาดเจ็บหนึ่งแล้วครับ บาดเจ็บหนึ่งแล้ว ปั้นบาดเจ็บแล้ว
อ่ะ
แต่บาดเจ็บไปทางนู้นแล้ว
เฮ้ยมัน
ไปไหนเป็นประตูอะไรอ่ะ ว้า อันนี้สายดิฟสายดิฟครับสายดิฟ สายดิฟสายดิฟ สายดิฟสายดิฟ สายดิฟสายดิฟ
ถ่ายนานๆเลยจะได้ไปติดตาม ถ่ายยังไงถ่ายยังไงสอนถ่ายหน่อย
2 นาที ก็ถ่ายธรรมดา
แล้วก็จะลงยังไงอ่ะ
แล้วก็เอาลง YouTube เลย
ยังไง
<laughs>
ไม่ตัดคลิปอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ตัดเลยสดๆเลยจ้ะตอนเย็นก็ไปดู โอ้สายดิฟระวังชนกันนะครับ
มันมีตอนนั้นที่น้องโมเล่นน้ำชอบ่มาก
ระวังชนกันนะ ใช ใช่ อยู่บ้านนู้น บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายมากล้องด้วยค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย